การเดินทางสู่โลกที่ไม่มีใครรู้จัก เช้าวันที่ สาม สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เรือสามลำ นีน่า ปินตา และซานตามาเรีย ออกจากท่าเรือพาโลส ประเทศสเปน โดยมีชายชื่อ Chistopher Columbus เป็นผู้นำการเดินทาง เขาไม่ได้มีแผนที่ที่แน่นอน ไม่มีการันตีว่าข้ามฝั่งแล้วจะเจออะไร มีเพียงความเชื่อที่แรงกล้าว่าโลกกลม และอีกฝั่งของมหาสมุทรคือเอเชีย พวกเขาแล่นเรือออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ทะเลที่ผู้คนในยุคนั้นเรียกว่า ปลายโลก หลายคนเชื่อว่ามันคือเขตแดนสุดท้ายที่ไม่มีใครหวนกลับมาได้ ลูกเรือเริ่มวิตกกังวล ความเงียบของทะเลที่ทอดยาวไร้จุดสิ้นสุด มันไม่มีฝั่ง และไม่มีสัญญาณของชีวิต ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า พวกเขากำลังจะไปตายหรือเปล่า เสียงบ่นเปลี่ยนเป็นเสียงกดดัน แต่โคลัมบัสยังคงยืนหยัด เขาจดบันทึกทุกวันเพื่อสร้างกำลังใจให้ลูกเรือ และย้ำว่า พวกเรากำลังเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นทุกวัน และในรุ่งเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เสียงตะโกนดังขึ้นจากเรือปินตาว่า แผ่นดิน ลูกเรือต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ พวกเขาเหยียบฝั่งของหนึ่งในหมู่เกาะแคริบเบียน ซึ่งโคลัมบัสเข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย เขาเรียกผู้คนพื้นเมืองว่า อินเดียน ซึ่งกลายเป็นชื่อที่ถูกใช้เรียกผิดมาอย่างยาวนาน แต่แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้ค้นพบทางลัดไปเอเชีย แต่คือการค้นพบโลกใหม่ แผ่นดินที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่ของยุโรป และจะกลายเป็นเวทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่เขียนบทใหม่ให้กับทั้งโลก การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตของคนบนเรือ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าเมื่อเรากล้าก้าวออกไปจากสิ่งที่เรารู้ บางครั้งเราอาจค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เคยฝัน